ว้าย เอ้ย เอ้ย เอ้ยตัวอะไรว้ายเอ้ย เอ้ยน่าจับได้แล้วไปกันลูก ว้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรลูก มูมินมาโอ้ย หลอกหนูนะว้าย เอ้ยดูค่ะไอ้เจ้าโนอะดิ้นดิ้น อุ้ยชอบ ค่ะก็มีมูมินนะคะที่ขี่จักรยานได้นะแล้วก็มีพี่เป็ดแล้วก็ พี่ลิงนะคะขี่จักรยาน แล้วอันนี้ก็จะเป็นขี่เล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ เป็ดจะมีเสียงนะคะแต่ ลิงขี่จักรยานไม่มีเสียงนะคะ อ่ะอ่ะ ชอบใหญ่เลย สนใจก็ข้อความมาได้นะคะเอ้ยเจ้าโนอาชอบใหญ่เลยว้ายดูดูกระดึบกระดึบ <laughs> ไอ้เจ้าเมียงตลกมากสนใจก็ข้อความมาได้นะคะขอบคุณค่ะโอ้ย เอ้ย อ้ายรอจัง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ พ่อจับไปตรงกลางหน่อย เออโนจังดูสิ
あ、すごいすごい。
เออเป็นพี่แพะ เล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ เอ้ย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 หมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย อันนี้ถ่านจะใช้ถ่านเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ
アルカリ。
อารุกะหรี่นะคะ เออ คึกอีกแล้วไอ้เจ้าเมียงคึกอีกแล้ว สินค้ายังมีอยู่นะคะชอบตัวไหนข้อความมาเนาะ ว้าย พี่ลิงขี่จักรยาน ว้าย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  อันนี้ตัวนี้นะคะถ้า เราจับให้เขาขี่เป็นวงกลมนะคะเขาก็วนเป็นวงกลมนะคะ น้องอาจังชอบทุกตัวเลย น้องอาจังชอบทุกตัวเลยเหรอลูก นี่ค่ะพี่ลิงน่ารักมากลิงขี่จักรยาน แม่มีตุ๊กตาด้วยนะคะมีตุ๊กตาเยอะแยะเลยนะคะสนใจเข้ามาดูได้ที่เฟซนะคะแบ่งรายได้ให้น้องหมาค่ะส่งเฉพาะในญี่ปุ่นนะคะ โนจัง เอาเม็ดผักมา เอาเมล็ดผักมา เอามาเร็ว เอามา เร็วเร็ว เอาใครเอาหนีแม่ไปอีกแล้ว โด <laughs> เอาเมล็ดผักมาลูกมา เร็วนั่นเร็วเดี๋ยวแม่จะเอาไปส่งให้พี่เขาลูก เอา ขอหน่อย โอ้ย ร้ายจริงๆเลย